ได้ยินข่าวว่าพี่เข้าไปด่าผมในช่องใช่ไหมครับ
ด่าช่อง ชิดปากแปรหาทำช่องปลอมไปด่าชิดปากแปรปู่มณีอันนี้ไม่ใช่ผมนะครับยืนยันตัวตน
อ๋อ
นะครับ ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ช่องผมไม่มีคนติดตามประมาณ 12,000 ใช่
ป้าซื้อมาป้าใช้ไม่เป็นหรอกป้า จะมาเก็บ
ป้า
ฮะ
เมื่อคืนนี่เพิ่นเข้าไปด่าผมในช่อง
กระสมควรละล่ะ
ค่อยบอกเจ้าแล้วนะ
เขาด่ากันเขาด่าเนี่ยมันยัง แสดงว่าให้โตบุรีก็ต้องด่า
<laughs> เจ้านี่จะเป็นมาให้เขาเจ้าด่าข่อยเนาะ
มีคนปลอมช่องเมื่อคืนมีคน
<laughs>
สมควรเด้อ
ปลอมช่อง ปลอมช่อง
อ๋อปลอมช่องนะครับ
อย่างนี้เราแก้ไขไงได้ไหมครับพี่
ปล่อยมันไปแคปหน้าจอไว้ครับผมตรวจสอบดูครับว่าเป็นใครนะครับ
FC ส่งมาให้เนี่ยครับ
ครับผม
ต้อง FC แคปไปเนาะ
แคปไว้ถ้าพี่มีรูปก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบดูว่าเขาเป็นใครเนาะ
เขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใครนะคะ
เขามาจากไหนนะ เออ
ฝากช่องนี้ครับค่อยบอกเจ้าแล้วครับตอนนี้กำลังจะขึ้น 12,000ครับ
ชื่อช่องอะไรนะครับผม
ค่อยบอกเจ้าแล้วครับ
บอกตอนไหนครับ
ค่อยลืมบอกเจ้าโอ
เอาโอเคแล้วได้สองช่องเลยครับ
เค
<laughs> เอ๊ะสองคนนี้เข้ามาทำอะไร มาทำอะไรพี่มาทำอะไร
มาทำธุระ
พี่มาทำอะไร มาทำธุระนะครับ
ทำธุระ
อ๋อธุระนี่ส่วนตัวไหมครับ
ส่วนตัว
โอเคเราไม่ถามครับ <laughs> ธุระส่วนตัว
แล้วส่วนตัว นี่เอาสายชาร์จให้แน่
ฮะ ผมจะไปดูอะไรผมเป็นคนพูดเองอะ
นี่ครับ นี่ครับชิดปากแปรพูดได้มีหลักการมาก FC ทุกคนก็ชอบใจที่ชิดปากแปรพูดนะครับนี่
แอบถ่ายครับแอบถ่าย
ก็ไหว้ไป คุณอยากจะจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปไหว้ดีๆเราก็ไม่ได้ว่า เพราะว่าพื้นที่ทุกพื้นที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะอยู่แล้ว
อ่า
คน
ตาลอยๆนะคนพูดในช่วงนั้น
โอ้คอมเมนต์ดีมากครับ
นี่นะครับโอ้ต่างประเทศก็มีนะครับส่งเคอรี่ก็มีนะครับผมอันนี้ในประเทศไทย thank you thank you นะครับ
แค่ส่งเอกสารไปจดให้
อันนี้นะครับผมขอถ่ายเป็นตัวอย่างนะครับผมอันนี้นะครับผม่
เออ นี
นะครับโอ้ยส่งกล่อง
แย่
นี่ครับโอเคสมพรหลาโพนะครับ นี่ครับมีสติกเกอร์รูปหัวใจนะครับแต่ทุกกล่องนะครับผม
บอกว่า วันนี้ทำงานอย่าเพิ่งเข้ามา
ทุกกล่อง
แล้วก็ไปแล้วก็เดินกลับมา
มาสองสามรอบ
ถ้ามีอะไรก็บอกนะคะ
ค่ะเพราะว่า
มันได้ว่าอะไรล่ะ มันได้แบบอยู่กับครอบครัวเขาเขาพาทำอย่างเงี้ย
เลยออก
น่ารัก
อะไรพูดถึงใคร
ต้องช่วยป้าบ้าง
โอ้
พูดถึงสาวภู
<laughs>
มือสองหมื่น
ไทยตัวน้อย
อ๋อสาวผู้ไทยตัวน้อยสองสาวนั่นเหรอ
ไอ้นั่นแหละไอ้ตัว 20,000 กว่าเท่าไหร่
โอ้ยคลิปนั้นน่ะ30,000 กว่าพี่
30,000 แล้วเหรอ
<laughs> คลิปนั้นน่ะ30,000กว่า
เอาค่าขนมไปให้น้องเลยนะ
เออ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวเอาค่าขนมไปให้น้อง
เออ หัดเอาค่าขนมไปให้เด็กๆเขาบ้าง
เอาโดนเลย
ก็ตั้งเยอะ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วคิดปากแปรโดนแล้วครับพี่น้อง
พวกนี้ชอบใช้แรงงานเด็ก
<laughs> ใครครับใคร
เข้ามา
ไม่เขาอยากทำกิจกรรม
เขาอยากมาเล่นด้วย
อยากมาเล่นด้วย
ไม่ปกติอะเขาจะมาทำกิจกรรมทำกับข้าวด้วยกันอยู่แล้ว
ทำกับข้าวด้วยกัน
ใช่
อ๋อน้องพลอย
ทำนู่นทำนี่
เอาไม่
น้องพลอยน่ารัก
อันนี้ชอบไม่ใช่ว่าใช้แรงงานเด็ก
คืออยากมี
ชอบทำอาหารให้เด็ก
เอออยากมี <laughs> อยากมี
เมื่อวานอะไรนะเขาบอก พี่เน่งบอก พี่เอกนั่งอยู่แล้วพี่เน่งก็บอกว่า รู้สึกเหมือนเป็นพ่อคนเลย
โอ้ยอบอุ่นเด็ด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 
มีตอนจบบอกว่าเดี๋ยวไปทำน้ำให้พี่เมย์ดีกว่า
เออ
โอ้ย
เขา
น่ารักอะ
คุยกันสอง
น่ารักน่ารักน่ารัก
เขาคุยกันสองคนเมย์ก็ทำท่าเป็นไม่ได้ยินเพราะว่าทำงานอยู่
อ่า
เขาพูดว่า เฮ้ยเฮ้ยไปซื้อน้ำไปทำให้พี่เมย์กินเย็นๆกันป้าป้าเดี๋ยวเราไปผสมเครื่องดื่มกัน
โอ้
แล้วก็วิ่งมาบ้านแม่มาต่อยเสร็จปุ๊บก็วิ่งกลับไปแล้วก็ไปเอาน้ำแข็งมาเองด้วยนะ
โอ้
แล้วอีกคนนึงก็กระซิบว่าต้องล้างแก้วให้พี่เมย์สะอาดนะ
อ่า
อีกคนนึงก็ล้างแก้วอีกคนนึงก็ใส่น้ำแข็งอีกคนนึงก็เทแล้วก็บอกว่าพี่เมย์เอามาให้กินค่ะอย่างเงี้ยชื่น้ใจ
อ่า อ่า โอ ยชื่นใจ
เห็นส่วนผสมน้ำเขาหรือเปล่านะ
<laughs> เขาเจ้าอยากกินน้ำเขาเจ้าอยากมีป้า
ของป้ายังเป็นสมพรอยู่
ป้าอยู่
ครับผมอันนี้ก็คือยุ่งๆนะครับเตรียมกำลังส่งของกันแล้วนะครับผม
เลย สมป้าไป เรา
ตอนนี้เขากำลังส่งของนะครับผม ไม่รู้ว่าของอะไรครับ
ส่งอะไรครับ ส่งอะไรครับส่งอะไรครับ
อันนี้เป็นทางเขาเลย
ส่งของครับผม
ส่งครีมครับ
อ๋อครีม <laughs> ดูรู้สึกว่าจะยุ่งๆมากกันมากนะครับผม
บริษัทมันเมเดน เขาจะแจ้งย้อนหลังได้ไหม
ส่วนเรานั้น
เดี๋ยวมาถามเขาดู
เราก็
มันจะเปลี่ยนหัว
ยุ่งนะครับผม
มันเปลี่ยนแค่
เปลี่ยนหัววิน
ยุ่งกับอะไร
นั่งให้กำลังใจครับยุ่งครับ
ตัวเฉยๆ แต่
<laughs>
ได้
ถ้าชื่อเราลงทะเบียนอ่ะมันก็เป็นชื่อเจริญ
ยังจะมาสมพรลาโพอยู่
เปลี่ยน
โอ้
ก็ว่าจะเปลี่ยนแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนไง
ย บริษัทเจ้าของกับมี่เนาะ
แต่เข้าก็ส่งไปแล้วมันเป็น
อ๋อ ครับผมอันนี้ถ่ายคลิปได้บัดนี้
ค่อยเป็นค่อยไป
ว่าต่อบัดนี้ ว่าต่อใช่ไหม อะไรนะประสบการณ์สอนเราตลอดอะไรประสบการณ์คือประสบการณ์ <laughs> เร็วๆถ่ายคลิปเร็วเท่าไหร่ฮอด8 นาทีอยู่ไหม
โทษฉันจะมาหลายเดี๋ยวประกอบมึงพูด
นะครับ เรา ก็นี่ครับยุ่งๆอยู่นะครับกำลังแพ็คของส่งนะครับ ไอเดียวไอแฟตสิมาครับจังม่วงบัดนี้
ส่งไม่ได้นะแผนมา
อ๋อแฟดมาช่วงบ่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือทางบริษัทขนส่งจะเข้ามารับผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็แพ็คไปแล้ว
เจนทีเขาไม่มีปลายทาง
อันนี้นะครับ FC ทุกคนก็ รอๆนะครับ รอๆนะครับ ผมรอนะครับ ผลิตภัณฑ์กำลังส่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับผม
ไม่มีก็ต้องไปแฝง
ขายหลังบ้านเมเดย์สตอรี่ครับตอนนี้ครับ
แอบถ่าย แอบถ่ายนะครับ
ครับ dealer รายใหญ่ที่ขายดีมาอันดับหนึ่งครับแซงทางโค้งครับทุก
เออ ครับผม เออแซงทางโค้งไม่ได้เบรกด้วยครับ
ช่อง นะครับ dealer นะครับ
<laughs> เดี๋ยวก็จะเลยโค้งครับ มาหาผมไม่ยังครับ เอาท่านตามสบายนะครับ
โอ้ย
ตานี่ถือว่าเป็นบ้านเจ้าของนะครับ
คิด ว่าให้ตาตกใจ ตาตกใจบางแห่งหนึ่งมาเห็นรถอันอยู่หน้าอันอยู่อันนั้นก็บ่เห็นรถลุงพล
<laughs> เอา
เป็นรถสีแดงๆเออ
เอารถสีแดงๆบ่
ตาก็ไปไสรถเขาไปไสตั้งแต่มื้อเช้านี่ข้างคาใจอยู่
โอ้ตาบ่ฮู้ติตัวนี้
บ่ฮู้หยังเลยล่ะ
โอ้ย
ว่ารถไปไสวะ
เนาะ
เบิ่งบ่คือรถไทบ้านนอก
<laughs> โอ้รถไทยบ้านนอกครับ
อยู่ข้างๆน่ะ
พอดี
บ่เจอ
ลุงกับป้าเพิ่นไอ้นี่
นี่ได
ลุงกับป้าคือแม่ของพี่ละวันชาแนลเพิ่นเสีย
โอ้
บัดนี้เขาเจ้าไลฟ์สดว่าสิเอารถพี่ไทยบ้านนอกไป
อืม
ลุงกับป้าก็เลยโทรไปบอกว่าให้มาเอารถอยู่บ้าน ถ้าเอารถไทยบ้านนอกไป
โอ้มันสภาพมันดีกว่า
ไปถึงพิษณุโลกครับ กว่า
เออ
รถพี่ไทยบ้านนอกจะไปไม่ถึงครับ
เนี่ยที่เป็นภาพเธออะ
ก็เลยมีใจว่าให้เอารถคันนี้ไป
ก็เลย เป็นห่วงครับ ลุงกับป้าเพิ่นเป็นห่วง
เป็นห่วง
ครับ
ในสภาพของรถใต้มันนอก
แม่นครับย่านบ่ฮอดพิษณุโลกครับ
โอ
มันสิไปห้างกลางทางบ่ว่าเป็นหยังเด้ย่านรถห้างกลางทางครับ
้ย มานำพระมื้อเช้านี่มานำพระเอ้ารถเดี๋ยวคือสีแดงว่ะ
<laughs> ลุงก็เอารถพี่ไทยบ้านนอกมาใส่แทน
บัดเจอ เออกระสายกับใครในจะดอกสาลงอกจะดอกสา
อืม ครับผม ครับ
ก็คิดว่าแม่นเขาไปจังใด
อัน ยุ่งไหมครับเนี่ย
เห็น
ครับ
เห็นเมื่อคืนนี่เห็นยังไรลงคลิปลงเนี่ยพาดหัวเปิดโทรศัพท์ลุงพลไม่รู้ไปไหนดึกๆดื่นๆว่ะ
<laughs> บ่แม่นครับพี่ไทยบ้านนอกครับ <laughs> พาดหัวว่าหนีอีกแล้วเด้
เออนั่นแหละ ตื่นเช้าก็มาเบิ่งก็บ่เห็นว่าสิอยากมาถามเบิ่ง
<laughs> โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ก็เลย
อืม
มาก็ ฮู้จักข่าวกับซิดแล้วว่านะบ่เป็นหยัง
ครับผม ครับบ่เป็นหยังนะครับสบายใจนะครับผม
บ่เป็นหยังไปหาก็เห็นลุงพลเว้าอยู่แว่ๆอยู่
อ๋อ
เว้าเอิ้นอาจารย์เข้ามาลุ้นอะไรเออลุ้นอะไรไม่รู้เด้อว่ะ
แล้วคนสองคนนี้ทำอะไรเนี่ยสองคนนี้
แล้วแสดงว่าเข้าไปลุ้น
อ่ะ
ไปใส่
จะไปไหน
กลับแล้วครับผม
กลับ
เอาบอกให้ตาเพิ่นน่ะมันครบใช่ไหมน่ะตาได้ครบอยู่
ครับ โอ้
ไก่สิครบแล้วครบแล้วครบแล้วครับครบแล้ว
ไก่สิก็ละไก่สิเราโอ้ครบแล้วป่ะตา
เออ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เดี๋ยวผมให้ได้ครบ
ตาผมถามหน่อยเมื่อวานน่ะลมแรงไหมที่นา
ใช่ ต้นยางหักทับเล้าไก่เลย
โอ
โอ้
แล้วก็ต้นขี้เหล็กก็
้
หัก
ใช่
นี่นาแต่ต้องไปจัดการ
อืม
กับเล้าไก่ลุงพลที่เอาไปเอาไว้นะครับ
โอ้
เมื่อเช้าตาก็ไปดูมา
มันพังไหมเล้าไก่ไม่พัง
มันก็ยุบนะแต่มันมีต้นยางหัก
โอ้
มาทับ
หักทับ
แล้วก็วันนี้ก็จะออกไปแล้วก็สองพ่อลูกก็จะตัด รื้อออก
อืม
อ๋อ
ตัดต้นยางออก
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเมื่อวาน
สวัสดีครับ
พี่เหน่งถามคุณตาว่าอะไรนะ
วันนี้ครับ
เมื่อวานน่ะลมแรงไหม
ตาชาญนะครับ
ลมแรง
ที่นาตาบอกว่าต้น
โอ
แรง
ยางล้ม
้
พูดถึงนะครับ
เลยนะ
ต้นเออ
พูดถึงอะไรเรามารับชมกันนะครับ
ก็มันก็ทับแต่ก็ มันก็ไม่หัก